สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไก่ผัดพริกตะไคร้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอกไก่หั่นชิ้นนะคะ ก็จะมีน้ำล้างครกนะคะ จากนั้นก็จะเป็น พริกจินดาแห้ง ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมโขลกรวมกันนะคะ จากนั้นก็จะเป็นใบมะกรูด ตะไคร้ซอย ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา ลงมือทำเลยค่ะค่ะ จากนั้นให้เราซอยตะไคร้นะคะ ซอยให้เป็นแว่นบางๆ ประมาณนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เอาแต่อ่อนๆเขานะคะ แล้วก็มาซอยบางๆแบบนี้ค่ะ ใบมะกรูดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาฉีกครึ่งแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นลงมือผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ บ้านติดถนนนะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำล้างครกลงไป ปรุงเครื่อง ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงรส ตะไคร้ เติมซีอิ๊วดำเล็กน้อย นิดเดียว ค่ะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ ได้รสชาติหรือยัง ถ้าจืดไปให้เติม ซอสปรุงรสสักเล็กน้อย รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด ตะไคร้ซอยหน่อย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมดหม้อค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ก็จะมีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะ ไก่ผัดพริกตะไคร้ค่ะ น่าทานมาก เรียบร้อยค่ะ ไก่ผัดพริกตะไคร้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ